การ์ตูน เรื่องมาโกะห้ามลอกเลียนแบบนะคะ เป็นการ์ตูนที่แต่งขึ้นมาสามารถดูได้ทุกคน เป็นประสบการณ์หลายๆของมาโกะ ที่มาโกะย้ายเข้ามาจะเป็นอย่างไรไปดูกัน เมื่อถึงอำเภอบางพลีจังหวัดสมุทรปราการ เนี่ยเหรอรถของพ่อชิโนโตะ
ใช่สิรถของฉันเอง
ใช่ไหมพ่อ
ใช่สิ รถพ่อซื้อมาเป็นล้านเลยนะเนี่ย รถหรูจังเลย
รถคันนี้ ล้านจริงๆหรือ
ก็ล้านจริงๆมันสวยมากเลยถ้างั้นไปขึ้นรถกัน เดี๋ยวพ่อจะพาไปส่งห้างสรรพสินค้านะ
โอเคไหม โอเคสิพ่อ
เดี๋ยวไปนั่งก่อนนะ
เดี๋ยวพ่อไปส่งห้างนะ วันนี้พ่อไม่ค่อยว่าง
ทำไมอ่ะ
เอาเผอิญพ่ออะ นัดลูกความไว้อะในที่กรุงเทพอะ ก็เลยไม่ค่อยว่างอะ ในบริษัทอะเขาก็เลยแบบมาที่กรุงเทพแล้วก็ มานัดไว้อะ
อยากอยู่ใกล้ๆเอง
เดี๋ยวก็ถึงแล้ว เนี่ยตรงนี้เองติดตรงเนี้ย ไปแวะห้างก่อนนะเดี๋ยวพ่อมารับ
มันมีตุ๊กตานะ เนี่ย ชิโนโตะเดี๋ยวพ่อให้
นี่
10,000ไปซื้อให้มาโกะด้วยนะ
โอเคไหมถ้าไม่ซื้อให้ พ่อจะด่า
ถ้างั้นไปแวะกินทาโกยากิไหม
เอาสิ
จอดรถก่อน
เอา5 อันเลยนะ กินไม่หมดหรอก ขอเอาทาโกยากิ3 กล่องครับได้จ้า
ไหนลองชิมดูสิ
อร่อย
อร่อยมากเลย
ไหนชิมดูสิ อร่อยอ่ะ
ร้านนี้อร่อยจริงๆเลย
เจ๋ง ถ้านั้นคุณพ่อ ไปนัดลูกค้าที่กรุงเทพน่ะก่อนนะ
เดี๋ยวพ่อจะขึ้นแท็กซี่
เดี๋ยวจะไปส่งที่ห้างนะไปแวะห้างก่อนเลย เดี๋ยวบ่ายๆนิดๆเนี่ยเดี๋ยวพ่อจะมารับโอเคครับพ่อ
ขึ้นรถมาโกะ
มันจะอยู่ใกล้ๆอ่ะใกล้จะถึงแล้วนิดเดียวเอง
นี่เดี๋ยวซ้ายเนี่ยเป็นตึกนี้แหละเราจอดรถก่อน
จอดตรงนี้น่าจะได้มั้งที่ลานจอดรถ เดี๋ยวพ่อไปก่อนนะ โอเคครับพ่อ
เดี๋ยวพ่อจะไปแล้วนะ เดี๋ยวพ่อมารับพ่อสัญญาจริงๆนะ
โอเคครับพ่อ บ๊ายบายนะครับพ่อ
ปามาโกะ อาจจะมีของที่มาโกะชอบแน่
ที่ชั้น3อ่ะ ของเยอะมาก
ๆนี่
โอ้โหร้านนี่สวยจริงๆเลย
ใช่เดี๋ยวฉันจะพาไปดู
ชั้น3
ขึ้นชั้น2ก่อน
นี่คือร้านอาหารนะ
ตอนนี้มาโกะหิวไหม
หิวอยู่นะ
ถ้างั้น ขอสั่ง โอเซชิหน่อยครับ
ได้ครับ มีรสกุ้งกับวิงแซบแล้วก็หมาล่าครับเลือกอะไรดีครับแล้วก็ชีสด้วย
เอาชีสครับ
โอเคครับเดี๋ยวผมทำมาให้
เอาไก่ไหมครับ
ไก่ทอดเอารสอะไรดีครับ
เอาชีสครับ
ได้ครับ
พระมาโกะ
เชิญนั่งเลยนะครับ หิวแล้วอ่ะใกล้จะมาเสิร์ฟยังเนี่ย
ก็รอแป๊บเดียวสิ
สวยจริงๆเลย บรรยากาศ
แต่ทำยังไงดีอ่ะ มินามิจะมาด่าฉันไหมเนี่ย
ไม่ต้องไปสนใจเรื่องนั้นหรอกพี่
ก็ได้ อาหารมาแล้วครับอุ๊ยอาหารมาแล้ว ว้าว
ว้าวน่ากินจังเลยกินดีกว่า
จะทานแล้วนะคะ
ชิมดูก่อน อร่อยอ่ะ
โอเซชิอร่อยจังเลย ของพี่มายังเนี่ย
ยัง จะทานแล้วนะครับ อร่อยอ่ะ
วิอันนี้อร่อยมากเลยใช่ไหมมาโกะ
ใช่ โอชินี้ก็อร่อยนะ
ฝีมือที่สมุทรปราการอ่ะอร่อยมาก
ใช่ไหมมาโกะ
ใช่สิ มาโกะกินเสร็จยัง
ใกล้เสร็จแล้ว ถ้างั้นไปดูกระเป๋าก่อนไหม
เออ
แต่ว่าดูตุ๊กตาก่อนได้ไหม
กระเป๋าก่อนสิ
ตุ๊กตาก่อนสิเอาก็ได้ก็ได้
โอ๊ย โอ๊ยอยากได้กระเป๋าอันนี้อ่ะ
อุ๊ยอยากได้ใบนั้นน่ะ ใบนี้แหละ
สีน้ำตาลเหรอ
ใช่แล้ว เอาเลยไหมเนี่ย
เอาเลยเอาเลย
อันนี้แหละที่ฉันอยากได้
ถ้างั้นไปคิดเงิน
ปะ แม่ค้าครับ เอออะไรจ๊ะ ใบน้ำตาลนี่ใบละเท่าไหร่ครับ
อ๋อ
ทั้งหมด 5,500 บาทค่ะ
ได้ครับ มาโกะจ่ายเสร็จแล้วถ้างั้นขึ้นไปชั้นบนไหม
ไปดูตุ๊กตาหมีไหม
ตอนนี้ตื่นเต้นไหมเนี่ย
ตื่นเต้นอยากได้ไอโฟนนั่นน่ะสิ
ชั้นบนมันมี iPhone ด้วยนะ จริงเหรอพี่จะซื้อ iPhone ให้จริงๆเหรอ
ไทเกอร์โฟนอะตรงเนี้ยแหละ ตรงเนี้ยแหละ
ถ้างั้นซื้อตุ๊กตาหมีก่อนนะ
ก็ได้ค่ะพี่ อุ้ยน่ารักอ่ะอุ้ยน่ารักอ่ะอุ้ย
อุ๊ย
ดีใจจังเลยอ่ะ
พี่ใจดีมากเลยถ้างั้นไปเลือกเลย
โอเคค่ะพี่ อยากได้ตัวไหน
นี่ไปดูกันดีกว่า
อยากได้สีน้ำตาลอ่ะ
อุ๊ยน่ารักทุกตัวเลย
เอาสีน้ำตาลดีกว่า นี่น่ารักอ่ะ
เอาตัวนี้แหละ
ราคาคะเท่าไหร่คะ
อ๋อทั้งหมด เออหมีตัวนี้ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ทั้งหมด 3,800 ค่ะ
โอเคค่ะนี่ครับลูก
นี่ครับเงิน
สแกนแล้วนะครับ ผมเอาอีกตัวหนึ่งได้ไหมครับเอาเป็นของตัวเองครับ
ได้จ้า
สีไหนดีอ่ะสีเนี้ยไหม
สีขาวดีกว่า
ตัวเบิ่มเบิ่มเนี่ยเลย
อุ้ยตัวนี้ใหญ่กว่าตัวนั้นอีก น่าจะแพงนะเนี่ย
กี่บาท
กี่บาทครับ ทั้งหมด 5,500 บาทค่ะ ถ้างั้นอย่าลืมมาอุดหนุนด้วยนะ
โอเคครับแม่ค้า โอ้โห ใหญ่มาก
ถ้างั้นไปซื้อโทรศัพท์ก่อนไหม
เออ ใช่ไปซื้อโทรศัพท์ก่อน มันบังหน้าฉันมากเลย
เอา คนขายโทรศัพท์อยู่ไหนอะ
สงสัยจะไม่อยู่นะเนี่ย
วิมาดูรูปปั้นหมีทองสิ
อลามมากเลยอะ
ถ้ามีเงินเป็นแสนอะน่าจะซื้อได้
เออ ลืมเลย ไปถามแม่ค้าก่อน แม่ค้าครับ คุณได้ขายโทรศัพท์ไหมครับ เออ
เขาไปเข้าห้องน้ำอยู่ค่ะ
รอสักครู่น่าจะมาแล้วมั้งค่ะ มาแล้วค่ะ มาแล้วค่ะ
ถ้างั้นผมขอเอา iPhone หน่อยครับ
iPhone มันจะมีรุ่น iPhone Oppo แล้วก็
หัวเว่ยและ vivo
แล้วก็
เอา iPhone นะครับ
iPhone เอากี่เครื่องคะ
2 เครื่องครับ
ได้ค่ะ
ไปนั่งรอ เดี๋ยวจะทำโทรศัพท์ให้นะ
พอดีไม่มีที่นั่งแล้วครับ งั้นผมนั่งนี่นะครับ ได้จ้า2 ชั่วโมงต่อมาหลังจากซื้อโทรศัพท์ เสร็จนะครับแม่ค้า
เสร็จแล้วจ้า
เดี๋ยวใส่ถุงให้นะ เดี๋ยวแม่ค้าตรวจสอบโทรศัพท์แป๊บหนึ่งนะ ถ้าไม่ดีเอาเงินคืนได้นะคะ แล้วก็ขอโทษด้วยนะคะ
ได้ครับแม่ค้า
ใช้ดีนะเนี่ยแม่ค้า
อุ๊ยลื่นมากเลยอ่ะแม่ค้า
งั้นผมเอาอันนี้แหละ
ของมาโกะใส่ถุงไว้ก่อนนะ
ครับ ขาแม่ขาลูก
ขอบคุณนะครับแม่ค้า
จ้าด้วยความยินดีจ้างั้นกลับก่อนเลยก็ได้นะคะ
ได้ครับ เพราะว่าพ่อผมจะมาแล้วนะครับ
จ้าปามาโกะไปกัน
ถ้างั้นอ่ะ โดดลงบันไดก่อน
โอ้ยบังหน้าฉันมากเลยตุ๊กตาหมีเนี่ย
พ่อ อุ๊ยพ่อมาแล้ว รีบลงไปก่อน อุ๊ยกระเป๋านี้อ่ะก็อยากได้อยู่แต่เกรงใจอ่ะ
ไม่ซื้อดีกว่า
อุ๊ยตุ๊กตาใหญ่ขนาดนี้เลยเหรอเนี่ย
เอ้ยใช่ตุ๊กตาหมีใหญ่จัง
อยากได้อ่ะ
น่าจะ แพงน่าดูเลยนะเนี่ย
อุ๊ยมีคนมาคุยกับเราด้วย
ทุกคนแบบอึ้งทั้งร้านเลยอะ
อุ๊ยนี่มีหุ่นยนต์เหรอเนี่ย
เหมือนตุ๊กตาฉันเลยอะ
อุ๊ยเหมือนเป๊ะเลย
ไปซื้ออาหารไปทำอาหารก่อนไหมอะ ตอนเย็นอะ
ก็ได้
มีหมูด้วย มีไก่
ซื้อเสร็จแล้ว
ไปกัน
อุ๊ยพ่อมาแล้ว
พ่อ โอ้โหโคตรใหญ่เลยเนี่ยกี่พันเนี่ย
หมดไป2,000
อ๋อเหรอใหญ่เหมือนกันนะเนี่ยไม่ใช่คนอึ้งทั้งร้านแล้วเหรอ อึ้งอยู่ครับพ่อ
ปะขึ้นรถขึ้นรถ
ครับพ่อ
รอตั้งนานแล้วเนี่ย มาถึงช้า
เพราะว่าไปตั้งท่าโทรศัพท์อยู่แล้วก็เปลี่ยนแล้วก็เขาก็ตรวจโทรศัพท์ด้วยนะว่ามันมีเชื้อโรคอะไรไหม
และตรวจ
มีไวรัสหรือว่าข้อมูลเต็มไหมเขาก็เลยตรวจแล้วก็เลยเช็คก่อนว่าเครื่องดีไหม
อ๋อ ปะ
ไปกัน
โอ้ยดูมาโกะถือแบบนี้หนักไหมเนี่ย
ไม่หนัก สบายมาก
ถ้างั้นเราไปกรุงเทพเลย
ใช่ไปกรุงเทพ
ไปเลย โอ้ยตอนนี้ไฟเขียวแล้วไปกรุงเทพเลย อร่อยจังเลย
โอ้ยอร่อยเว้ย เมื่อถึงกรุงเทพ
โอ้ยไปผิดทางใช่ไหมมาโกะ
ใช่แล้ว
มันอยู่ทางไหนเนี่ย
โอ้ทางนั้น
เฮ้ยนั่นไงเจอแล้ว รีบไปก่อนดีกว่า
ใหญ่มาก
ถ้างั้นไปจองโรงแรมก่อนไหม
เออใช่ไปจองโรงแรมก่อนไหม
เออไปจองโรงแรมก่อน ตื่นเต้นไหมเนี่ย
ตื่นเต้นสิ
ถ้างั้น ตอนนี้ บ่าย 2แล้วนะเนี่ยว้าย โอ้ย โอ้ไฟเขียวแล้ว
ปาไปกัน
ไปจองโรงแรมก่อนไหม
เออใช่ไปจองโรงแรมดีกว่า
อุ้ย รถคันนี้เนี่ย โอ้ย
โอ้ยไปดีกว่า
ตื่นเต้นไหม
ตื่นเต้นมากเลย
โอ้ย ไม่ต้องวนวงเวียนด้วยสิ
เราไปจองโรงแรมไว้ก่อนมาพี่มายุอาจจะมารอที่เนี่ยก็ได้
พี่มายุบอก
มายุมากรุงเทพแล้วนะมาถึงกรุงเทพแล้ว
มายุมาตอนไหนอ่ะ
อ๋อพอดีโทรไปหาให้มาที่เนี่ย อ๋อเหรอคะ คิดถึงพี่มายุจังเลย
โอ้ย ปะ
ไปก่อน
จองโรงแรมได้แล้ว ห้อง
จะเอาหมีไปตั้งไว้ที่นอนก่อนละกัน ฉันจองชั้น3ไว้
ไม่ ฉันจองชั้น14ไว้
อ๋อจริงด้วย แต่ว่าน่าจะไปรอตรงนั้นแหละ
อยู่ไหนอ่ะ
มาแล้วเหรอเนี่ยหรือว่าอะไรยังไม่มาเหรอ
เอ้ยมายังเนี่ยเอ้ย
อ๋อเนี่ยมาแล้ว ทำไมพี่มานานจัง พอดีว่าไปที่ห้างอ่ะก็เลยมานานนิดหน่อย
ตั้ง3 ชั่วโมงอ่ะ
แล้วแบกตุ๊กตาหมีอะไรมายิ่งใหญ่อลังการขนาดนี้อ่ะ
โอ้ยก็ซื้อเป็นของขวัญของมาโกะแล้วก็ชิโนโตะไง
โอ้โห ใหญ่น่าดูน่าจะแพงอยู่นะเนี่ย
ถ้างั้นไปกัน
ขึ้นลิฟต์
มาเร็วๆทุกคน โอ้ย รอลิฟต์ก่อน
เอาหมีไปตั้งไว้ที่ห้องนอน
แล้วก็ มาโกะอยากเห็นโรงแรมไหม
นะฉันนอนกับพ่อนะส่วนมาโกะนอนกับมายุนะ
ได้สิ รอลิฟต์ก่อน
เดี๋ยวสักพักก็จะมาแล้ว
ถึงแล้ว เร็วทุกคนเร็ว โอ้ยหมีตัวนี้หนักจังเลย
ไว้ตั้งไว้ที่ห้องน่าจะดี
โอ้ย นี่ไง
ถึงแล้ว สวยไหม
โอ้โห
ดูตึก
หรูมาก ตรงกับตึกด้วยอ่ะเป็นที่ชมวิวเลยนะเนี่ย ถ้างั้นเอาหมีไปเก็บก่อน
ฉันเอาหมีไปเก็บก่อนเพื่อนเลยละกันโอ้ขอโทษนะคะพ่อ
ได้
ไม่
ตื่นเต้นแล้วสิ
ดูสิเห็นเมือง แถมได้ชมวิวด้วย
นี่เหรอห้องของฉัน
เอาหมีตั้งเลยละกันเอาตั้งเสร็จแล้ว
น่ารักจังเลย
เดี๋ยวมานะ
นะน้อง อุ้ยสุ
อุ้ยดูสิเมือง
ฉันยังไม่
สวยจังเลย
เคยมาเมืองใหญ่ๆขนาดนี้มาก่อนเลย
พี่เอาไปตั้งสิ
ได้แป๊บเดียวนะ ตั้งเสร็จแล้ว ถ้างั้นไปขี่จักรยานไหม
ไปปั่นจักรยานเล่นกันเถอะ
ถ้างั้นพ่อนั่งอยู่ตรงนี้แหละ
โอเค งั้นพ่อไม่ไปนะ เพราะวันนี้พ่อขี้เกียจแปลกๆอ่ะ
ก็ได้ เดี๋ยวพ่อจะไปชงกาแฟนะ ถ้างั้นขี่จักรยานระมัดระวังด้วยนะ
เคครับพ่อ ไปก่อนนะพ่อ
ได้สิเดี๋ยวชงกาแฟเอง
แต่ว่า วันนี้มาอยู่ไม่ไปนะ เคครับ
ขึ้นลิฟต์ก่อน
ขึ้นก่อน
มาโกะ เอาถ้างั้นไปขี่จักรยานเลยนะ
โอเค
โอ้ย นี่มาโกะ
สนุกไหมมากรุงเทพอ่ะ
อยาก สนุกมากเลย เดี๋ยวใกล้จะถึงแล้วเนี่ย เนี่ยมาถึงแล้ว พี่มายุอยู่ไหนนั่นเนี่ย ป้า พี่มายุอยู่ไหนเนี่ย ป้า
ไงพี่มายุมารอแล้ว นี่ถ้างั้นไปหาอะไรกินไหมหิวไหม พี่ไปเช่าจักรยานให้ไหมอ่ะ
เออได้
ไปที่คอสโตก่อนไหม เอาพูดผิด ไปที่ห้างสะดวกซื้อก่อนไหม
ไป ก็ได้สิ นี่คอนสโตอะไรมายุ ที่เซเว่นน่ะ
ค่ะ
ถ้างั้น ไปจองจักรยานไว้ไหม โอเค
ปาไปกัน
ทำไมถึงพ่อไม่มาด้วยอ่ะ
สงสัยพ่ออาจจะ อาจจะ
ขี้เกียจไปก็ได้
สงสัยจะเปิดแอร์เย็นๆฟังเพลงอยู่นั่นมั้ง ตึกใหญ่ไหมมายุ
ใหญ่สิกรุงเทพมันใหญ่จะตาย
เพิ่งเคยเห็นกรุงเทพครั้งแรกเลยนะเนี่ย
ฉันก็เพิ่งเคยเห็นเหมือนกัน
นี่ถึงแล้ว เซเว่น
นี่ถ้างั้นไปหาอะไรกินไหม
เอาแม่ค้าล่ะ เอาพนักงานล่ะ หายไปไหนเนี่ย
โอ๊ยไม่เป็นไรหรอกเขาอาจจะเข้าห้องน้ำก็ได้ ถ้างั้นซื้อซูชิดีกว่า
อุ๊ย งั้นกินเอานี้ดีกว่า เอามาแล้วจ้าพอดีไปเข้าห้องน้ำมานะจ๊ะรอนานหรือเปล่าคะ
นานสิเสร็จแล้วปะ ปะ ปะ ไปกินอาหารก่อน
ร้านมีร้านหนึ่งนะเด็ดมากเลย อยู่ตรงนั้นแหละร้านคนดังอ่ะ
ร้านอาหารป้าพึ่ง
เพิ่งมารู้จักตอนนี้แหละเพราะว่าดูในอินเทอร์เน็ตมาเขาบอกว่าเด็ดมาก ขอหยิบของในถุงนี้ได้ไหมอ่ะหิวมากเลยอ่ะ
ก็พี่ซื้อให้เธอไง
อ๋อ ไม่หยิบของในถุงกินดีกว่า อร่อยอ่ะ
เนี่ยเธอชอบพูดว่าอร่อยอร่อยนั่นแหละ
ก็ฉันชอบกินซูชิไหมก็ฉันชอบกินข้าวปั้นไหมฉันลืม อร่อยไปเช่าจักรยานกัน ร้านอยู่ใกล้ๆตรงนี้เลย
เนี่ยขอเช่าจักรยานหน่อยครับ
ได้ครับ เช่า50 บาทนะครับเอากี่คันครับ
เอา3 คันครับทั้งหมด150 บาทครับนี่ครับ ป้า
ฉันเอาสีน้ำตาลละกัน
ป้า มาทุกคน ป้า
งั้นฉันรออยู่เนี่ยนะฉันไม่ไปก็ได้ ฉันจะปั่นแถวเนี้ยแหละเธอไปก่อนเลย
เออก็ได้
ปั่น จักรยานนี่ปั่นดีจริงๆเลย
ไว้
เผื่อขึ้นสะพาน
ถ้างั้น
มาโกะสนุกไหมเนี่ย
สนุกมาก ถ้างั้นไปร้านอาหารที่มาโกะชอบเลย
โอ้ย
บรรยากาศสดชื่นมากเลยที่กรุงเทพ
รู้สึกว่า อากาศนี่มันสดใสสดชื่น
ใช่ไหมมาโกะ
บรรยากาศก็น่ารักเหมือนมาโกะเลย
นี่ว่าอย่างนี้เลยเหรอ
ใช่แล้ว
งั้นไปกันเลย
อืม
เออ ใกล้ถึงแล้วมาโกะ
อ้าวเหรออยู่แถวเนี้ยเหรอ
ใช่แล้วก็จะขึ้นสะพานนะ
เนี่ยจะถึงแล้ว
มันเหนื่อยจังเลยอ่ะอยู่ไกลมากเลยใช่ไหม
ใช่แล้ว
งั้นรีบลงไปดีกว่า
เดี๋ยวว่าทางจะเป็นทางโน้นนะระวังด้วย
จริงเหรอ
จริง
โอ้ย
ออกมาแล้ว
ผ่านมา30 นาทีแล้วยังไม่ถึงเลยเหรอ
เดี๋ยวอีกนิดเดียวน่ะอดทนรอไปก่อน
โอ้ย นะถึงแล้วถึงแล้ว
นี่ตรงเนี้ยแหละที่เขาว่ากันอ่ะ
ว่าร้านนี้อร่อยมาก
อันนี้วิวสวยนะ แถวเนี้ย
จริงเหรอพี่
จริงสิ
พี่ไม่ได้โกหกหรอก
พี่ไม่เคยโกหกหนูนะ
โอ้ยเลย
เราต้องลงบันไดแต่ระวังด้วยนะ ปั่นช้าๆ
เร็ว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 มาโกะ เดี๋ยวพ่อเป็นห่วง ตื่นเต้นอะ ตื่นเต้นไหมมาโกะ
ตื่นเต้นมากเลย
ให้เธอตื่นเต้นเสมออะ
ตื่นเต้นเสมอที่มากรุงเทพแหละ
โอ้ย นี่แหละตรงนี้ไม่ค่อยมีคนเท่าไหร่ ขอจอดรถก่อนนะ
อุ๊ยรถเยอะมากเลยอ่ะ
ฉันว่าป้าขายดีนะเนี่ย โอ้ยเอาเร็วมาโกะ
ปามาโกะไปกัน
เฮ้ยมาโกะเป็นอะไร
เอา ไม่มีอะไรอยากชื่นชมซากุระเฉยๆมานี่เลย
ไอตัวแสบ นี่
นี่เหรอ ร้าน มันเขียนว่าร้านป้าพึ่ง
ไม่ใช่ร้านอาหารป้าพึ่ง
อ๋อลืม สวัสดีครับเจ๊ เออสวัสดีจ้า
รับอะไรดีจ๊ะ
วันนี้อาหารครบทุกอย่าง มีสเต็กมีปลาทูน่ามีแซลมอนมีอะไรทุกอย่างเลยมีครบทุกอย่าง
ถ้าไม่เข้าใจก็อ่านป้ายได้เลยนะถ้างั้นเอาสเต็กแซลมอนก็ได้ครับ ได้เลยจ้า ถ้างั้นไปนั่งก่อนนะอาหารจะมาแล้วนะมาโกะ เออก็ได้สิถ้างั้นไปนั่งก่อนดีกว่า งั้นเรานั่งนี่ดีกว่า ตรงนี้อ่ะดีกว่า รออาหารก่อนดีกว่า อาหารมาแล้วจ้า ครับ โอ้โห น่ากินมากเลย น่าขอชิมก่อนดีกว่า ไหนลองชิมดูสิ อร่อยมากเลย Amazing สุดๆเลย เดี๋ยวของมาโกะกำลังจะมาแล้วนะ โอ้โห กุ้งล็อบสเตอร์ ไหนลองชิมดูก่อนดีกว่า จะทานแล้วนะคะ อร่อยมากเลย อร่อยที่สุดในโลกเลยก็ว่าได้